よしよし。
อ่าเอาไปก่อนนะครับผม
อ้าว
เราเป็นยากุซ่าเราต้องใจถึงนะครับ จังหวะนี้แจกบอลไปก่อนหนึ่งลูก อ่ะมาหนึ่งร้อยดาวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
คริตปาสเอ สมเฟ้นส่งหนึ่งร้อยดาว สามเซ็นเตอร์ครับรวมเป็นยากูซ่าวงการนักบาส
ได้ครับผม
ยับอ่ะ
ใช่ ข้างเขาเอาตัวมาตบสามแต้มเต็มที่นะเชื่อดิ อีกตัวหนึ่งช็อกเลยนะ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว มากิมานะครับ
เฮ้ยมาเล่นมา โอ้โหขาเป้ทุกคน
มา มากิเลี้ยงทีเดียวนะ ล้มสามคนแน่นอนนะครับอันนี้
โอ้โหขาเป้
จุนที่ใช้เป็นรูนนี้นะครับผมรูนจากลักษณะครับ
ไม่ได้
จะใส่เป็นดังพันแกร่งด้วยนะครับ อันนี้นะพี่เล่นเอามันนะครับผมจะเน้นดังอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สันติสุขครับ ขอบคุณร้อยห้าสิบดาวครับผม
สันติสุขเสถียรจารุการส่งหนึ่งร้อยห้าสิบดาว คาคุตะสามแต้มครับ
จัดให้ครับผมตาต่อไปนะครับผมคอนเทนต์คือคาคุตะสามแต้มนะครับ อยากเห็นโดดขวาลง จัดให้นะครับ สันติสุขรอคอนเทนต์ตานี้จบก่อนนะ อันนี้ยากุซ่าแห่งวงการบาสนะครับ เซนเตอร์สามนะ
คนนี้โดดเซนเตอร์ในสามตัว
อินยืนในให้หน่อยก็ได้ ดีไหมนี่ลองยืนในก่อน เพราะหนูยืนในแข็งสุด
俺が海南のリバウンダーだ。
เดี๋ยวตั้มกับพีเตอร์ยืนกลางเอง โดนเลยครับ โอ้โหสามเซนเตอร์ แล้ว rebound ได้สวยงามครับ ยังไง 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 อืม fade คนเดียว โล่งๆเน้นๆสวยงาม
俺を信じろ。
มาแล้วพี่ตั้มเมื่อกี้ใส่
ฮา ฮาเซเลิกเล่นแล้ว
โอเค เจอยากุซ่าแห่งวงการบาสนะครับ ข้างเขาจะไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวโดดมากีนหนึ่งให้
พื้นลื่นพื้นลื่นนะนี้
これが王者の実力だ。面白い。
พื้นลื่น พื้นลื่น
มาไม่ทันอ่ะ
よしよし。
อ่าเอาไปก่อนนะครับผม
อ้าว
เราเป็นยากุซ่าเราต้องใจถึงนะครับ จังหวะนี้แจกบอลไปก่อนหนึ่งลูก สักหน่อยเปล่าก่อนแล้ว เออเต้ยโดดโดดไว้ก่อน ถ้ามันเลี้ยงโดดไว้ก่อน น่ากลัวเหลือเกิน เอาฟรี อืมรบกวนลงขอบคุณที่ติดตามครับ
เฮ้ย
วงในยับ
ตำแหน่งไม่ถูกเลยอ่ะ
ห้าต่อสองเอ้ยสองต่อห้านะครับโดดไหมโดดไหมโดดโอเค
โด
เรียบร้อยนะครับโดน
น
steal ไป
ไม่ต้องกดก็น้
เออพี่ว่า เล่นยังไงดีวะเดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นก่อนนะครับตอนนี้ยังจูนกันไม่ติดนะครับยากุซ่าสามคนนะครับวิ่งกันวนๆเลย ก็มาดิครับนี่ไงเสร็จเราอะ rebound screen ให้สามแต้มปะล่ะแล้วโดนตัดบอลแบบนี้นะโอ้โห
โอ้โห
ส่งใกล้ๆเน้นๆดิ อืมได้ตบสองนะพี่
甘いな。
โอ้ไม่โดนนะ
ตบตบสาม มากี่สามแต้มสนุกมือน่าจะใช่นะมากี่ดัดที่เดียวน่าจะล้มสามคนนะครับสวยครับ hook shot
俺を信じろ。
เอาวะ main ทำแต้มของเราคือฮานากาตะนะครับเกมนี้ เอาปะล่ะ สักหน่อยปะล่ะเอาคืนลื่นนะครับนี่ตามไปตบอันตรงอัน
これが王者の実力だ。
โอ้ย
ติอะไรอะโหล มาดิข้างในแน่นนะบอกเลยโอ้โห
お前に本気を出すぜ。
มากิบอกว่ายากมากๆนะครับจะผ่านยากุซ่าไปได้นะครับแต่ละคนดุดัน มากิช็อกเลยนะครับโดนตบอันติสองครั้งติดนะครับ โอ้โหตามไม่ทันตามไม่ทันมันแบบสไลด์ขาดไปเลยอ่ะ
บอก งั้นนะตั้มเมื่อรอนอกก็ได้เดี๋ยวตบมาเอง
เดี๋ยว ได้ได้ได้ตามนั้นนะ
よしよし、いいぞ。
ดังอัดหน้าไปก่อนนะครับหนึ่งที
ガンガン入れてやる。
อืม ลงไปลงไปนอนกองกับพื้น รู้จักยากุซ่าเปล่าฮัลโหล เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ steal ด้วย
バカな。これが王者の実力だ。
โอ้ไม่ทันน่ะ กด ulti แล้วนะครับเมื่อกี้แต่ว่าไม่ทันนะ ถ้าเขาชูเราอาจจะได้นะครับพอดีเขา layup นะ ดังพื้นฐานไปจังหวะนี้
โอ้โหนะ
เซนเตอร์นิ่งลงไปนอนกองกับพื้นนะครับ
ลงไปคุยกับล่าเขาพวก
<laughs> โดนดิครับเออ มาดงมาดังอะไรข้างในแน่นอึด
くそ。
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือยังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะครับโดน steal นะจังหวะนี้ โดนดิครับ
容赦するなよ。
อะไรล่ะ
ナイスプレーだ。
จะมาทำแต้มกันง่ายๆไม่ได้นะครับนี่ไงโดนตกเป็นเพื่อนน้องอินนะครับพอดีกลัวหลานเขินนะเฮ้ย
もう手加減はいらんぞ。任せてくれ。そうやすやすと
อุ้ย
มากิ
ダンクなどさせると
โดนตี
มากิบอกว่าตบ
思うなよ。
ulti ผมผมตบ ulti คืนนะครับ
落ち着け。パス。
สักหน่อยปะล่ะฮาเซอีกสักหน่อยปะล่ะ อีกสักหน่อยปะล่ะ
バカな。これが王者の
โอ้โหมากิ
โอ้ย
実力だ。
มากิเอาเรื่องอ่ะตอนนี้
มันแดดมันแดดช้า
นี่ไง hook shot เฮ้ย
นี่ไงโดนก็
<laughs> เฮ้ย hook shot สวยแล้วนะครับผมเซนเตอร์เขาตบสวยกว่ายังไงฮาเซสักหน่อยปะล่ะ
バカな。これが王者の実力だ。
นี่ไงอะไรล่ะครับนักตบมืออาชีพทั้งหมดสามคนนะ
มันเป็นการหลอกล่อ
くそー。
อะไรวะเนี่ย
มันเป็นการหลอกล่อ
แล้วคือแบบโดน steal ง่ายมากเลยอะ
อ้าว
นี่ไง ulti หรือจะสู้ rebound
ナイスプレーだ。
ต้องโอ้ยแบตหมด <laughs> ดีนะแบตหมดนะครับไม่งั้นเมื่อกี้เราส่งนะเลยได้แต้มมาสามแต้มแปดวินาทีไม่ทันนะจังหวะนี้แล้วเขาถ่วงเวลานะครับสามผู้เฒ่าจะทำยังไงอืม น้องใครใครได้บอลเต้ยโชว์สามแต้มไปดิให้เขารู้ไปเอาน้องอินโชว์สามแต้มเต้ยต่ออืมหมดเวลาก่อนนะครับ ไม่ไหวนะยากุซ่าไม่รอดนะครับผม
ไปแล้วนะ
โอเค ยากุซ่าไม่รอดนะครับไม่สามารถผ่านไปได้นะ ยากุซ่าได้แค่ใจอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้ แต้มไม่มาเลย เกือบได้นะคือเขา steal เราง่ายมากนะครับข้างเขาเล่นเก่งๆนะ เซนเตอร์ซิ่งกดผิดเห็น steal <laughs> ชิโดจับผิดเกิน ตัวเท่าหมีทุกคนเลย